ธรรมะคนเป็นพิษที่พระพุทธเจ้าห้ามคบ พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่อง คนพาล หรือคนเป็นพิษ ที่ไม่ควรคบหาเพราะการคบเพื่อนหรือคนรอบตัวมีอิทธิพลต่อจิตใจและการดำเนินชีวิตอย่างมาก ในพระไตรปิฎกและอรรถกถามีการอธิบายลักษณะของคนที่ไม่ควรคบไว้หลายแบบเช่น คนเป็นพิษที่พระพุทธเจ้าห้ามคบ หนึ่ง คนพาล ผู้โง่เขลาขาดปัญญา ไม่รู้จักเหตุและผล ชักนำไปในทางผิด เห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นผิด สอง คนชักนำไปในทางเสื่อม ชักชวนไปในอบายมุข การพนันดื่มสุราเที่ยวกลางคืนและอื่นๆ ทำให้เสียทรัพย์เสียเวลาและเสียความดี สาม มิตรปอกหลอก แสร้งเป็นมิตรเพื่อหาประโยชน์ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว แกล้งทำเป็นช่วยแต่แท้จริงหวังผลประโยชน์จากเรา สี่ มิตรดีแต่พูด รับปากเก่งแต่ยามลำบากไม่ช่วย ไม่จริงใจ ห้า มิตรหัวประจบ ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่าง เอาแต่เอาใจโดยไม่บอกสิ่งที่ควรตักเตือน หก มิตรชักนำในทางเสื่อม ชวนทำชั่ว ทำให้หลงระเริงและห่างจากคุณธรรม คำสอนสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การคบคนพาลเป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต แต่การคบบัณฑิตย่อมนำสุขมาให้ ขุททกนิกายธรรมบท สรุปสั้นๆ พระพุทธเจ้าห้ามคบคนพาลคนไม่ซื่อสัตย์คนชักนำไปในทางเสื่อม และมิตรเทียม เพราะเป็นเหมือน ยาพิษทางใจ ที่จะทำลายศีลธรรมและความสุขในชีวิตเรา